ไม่ว่าจะเป็นหมาจร หรือหมามีเจ้าของ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่โดน สัตว์เหล่านี้จู่โจมหรือทำร้าย แน่นอนค่ะสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของการบาดเจ็บ และต้องเข้าสู่กระบวนการการรักษาพยาบาล ต้องไปโรงพยาบาลรับการรักษาฉีดวัคซีน พิษสุนัขบ้า วัคซีนบาดทะยัก และมันก็ไม่ได้จบแค่เข็มเดียวค่ะ มันก็ต้องฉีดต่อให้ครบทุกเข็ม คำถามมีอยู่ว่า และค่ารักษา ค่าชดเชย รับจากใคร ถ้าเป็นหมาจร ไม่รู้จะไปเรียกร้องจากใคร แต่ถ้าเป็นหมามีเจ้าของ ถ้าเป็นเจ้าของที่มีสามัญสำนึก คุณก็โชคดีไป แต่ถ้าเป็นเจ้าของที่ไม่มีสามัญสำนึก คุณก็โชคร้ายไป ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ วางแผนในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุ จากการถูกสุนัขกัด และหลังจากนั้นเข้าสู่กระบวนการเรียกร้องความยุติธรรมในลำดับต่อไป แต่ค่ารักษาเบื้องต้นเราต้องจ่ายไปก่อนนั่นเองค่ะ ขอแนะนำประกันอุบัติเหตุ PA ตากฟุนเซฟตี้ แผน 2 ที่ให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลด้านอุบัติเหตุทุกกรณี เหมาจ่ายอยู่ที่ครั้งละ 50,000 บาท เหมาจ่ายด้านค่ารักษาพยาบาลทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ไม่ต้องสำรองจ่ายถ้าใช้บริการโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญา ถ้าโรงพยาบาลที่ไม่ใช่คู่สัญญาสำรองจ่ายและเบิกคืนตามจริงเช่นโรงพยาบาลของรัฐเป็นต้น อนุมัติทันทีค่ะไม่มีรอคอย ความคุ้มครองก็เป็นไปตามเงื่อนไขในกรมธรรม์สมัครง่ายค่ะด้วยระบบออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ใช้เอกสารแค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียว เด็กอายุต่ำกว่า 7 ขวบใช้สูติบัตรเพียง1ใบ มีบัตรประกันชีวิตให้ มีประกันชีวิตให้ ส่งตรงถึงหน้าบ้าน ทำไว้เถอะค่ะ เบี้ยประกันก็ไม่ได้แพงนะคะ 1 ปีจ่าย 1 ครั้ง แต่ถ้าหากโดนสุนัขกัด และบังเอิญว่าสุนัขนั้นอาจจะมีเชื้อพิษสุนัขบ้า ค่ารักษาพยาบาลมากกว่าค่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปแน่นอนค่ะ ทำประกันกันนะคะ รับผิดชอบตนเอง หลังจากนั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ค่อยไปเรียกร้องจากผู้ที่เกี่ยวข้องภายหลังค่ะ ทำประกันกันเถอะค่ะ จากเมืองไทยประกันชีวิต เข้ามาคุยรายละเอียดที่บ้านเขียวกันค่ะ